อยากรู้
โอเค
<laughs> อยากรู้
มันคือซามูเอล
ไอ้ซามูเอลไอ้ไอ้กวนกวนตีนอะนะ
อีโวลูชั่นไปอีกข้างหนึ่งนะ ดังนั้นหรือต้องห้ามโดนยึดด้วยประกันทั้งปวงทิ้งได้ทิ้ง
แล้วกระสุนดูกระสุนดูยังไงอ่ะ
ห้ามหลอกมา กระสุนก็ดูสิหรือใส่กระสุนก่อนสิใส่กระสุนก่อนให้ครบสิบ
หน้าร้านมือหนึ่งอ่ะ
นะ นะ ล้างมือหนึ่ง
หน้าขายรถร้านมือหนึ่งอ่ะไม่ใช่มือสองอ่ะ
เออไอไอไอเอาเอาไปยิงคนเอาเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวรับไปไปไป
เร็ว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 
เอาไป
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
ว่าไง
เออพอดีผมมี ใบปลิวมาให้นะครับ
ไม่อ่าน
โอเคไม่เอาก็ได้
เอามา
เอ้า ไม่ใช่มันเหรอ เออร้านมือหนึ่ง
หรือจะตัวเอาทำไมอ้วนขับผ่านหรือมาเนี่ยหรือวิ่งมานี่สิ
เอ้า
เออ
ก็คิดว่าโทรเมื่อกี้เนี่ย
อาวุธอาวุธเอาหรือไม่มีอาวุธใช่ไหม
มีมีด
เอา ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องก่อนพวกลาติงอยู่
เอาเหรอมามาถึงก็มีเรื่องเลยเหรออุ้ยรถใครวะโคตรเท่เลยเหี้ย
เรื่องสำคัญ เฮ้ย อันนี้ อะไรอันนี้ลบไออันนี้เดี๋ยวโอ้ไปเอาโอ้ไปเอาอาวุธให้แม็กกล่องเดี๋ยวลือไปตามหามันมาแล้วลือโทรมาตามหามันเลยนะ
เหี้ยไอเจ็ด
อ่าเซเว่นเนี่ย รถอู่เราเองเนี่ย มันมายิงพวกเราไอ้พวกลาติงอ่ะมันมีกันหกเจ็ดคนอ่ะ
เอาเหรอแล้วเราเป็นไงบ้างอะพวกเราอะ
ไม่เป็นไรมันยิงไม่โดน มันมายิงเราในอู่เลยอ่ะมันเกินไปละ ต้องสั่งสอนมาละ
แล้วมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหม ระหว่างที่ไม่อยู่เนี่ย
โอ้โห โอ้โห อย่าพูดเลย ยาวไปหางว่าว
เอาสักเรื่องหนึ่งก็ได้เด็ด
เด็กๆเหรอ
ๆเออเด็ด
โอ้บอกลือนะแต่ลือห้ามไปบอกใครนะ
อ่า ได้เลย
สัญญาแล้วนะ
สัญญา
ถ้าเรื่องนี้แพ้พายไปแก๊งเราชี้หายเลยนะโอ้บอกให้
อ่าว่ามา
โอ้ฆ่าคงตาย มันฆ่าคงมา หรืออยากรู้ไหมว่าใคร
อยากรู้
โอเค
<laughs> อยากรู้
มันคือซามูเอล
ไอ้ซามูเอลไอ้ไอ้กวนกวนตีนอะนะ
ใช่แล้ว
แล้วทำไมมันถึงตายอะทำไมถึงไปฆ่ามันอะ
โอ้ไม่ได้ฆ่าตั้งใจจะฆ่ามันหรอกว่าแค่อยากจะสั่งสอนมานะแค่นั้นเองแต่แม่งเสือกหนีลงน้ำมาดิ
อ่า อ่า แล้วมัน หนีลงน้ำ
และน้ำตรงนั้นแม่งเออพายุเข้า คลื่นก็สูง นั่นแหละ ฉลามแดกตาย
<laughs> แล้วมันจะชื่ออะไรเข้ามาใหม่
ไอ้รีบมาทำอะไรอย่างนี้ล่ะทำไม่ได้ เรื่องพิมพ์เอา
<laughs> ก็แต่ไปเอาปืนที่ไหนเนี่ย
มาเอาก่อน
เราพี่กบดันใหม่แล้วเหรอ
คือกบดังหมายว่า
แล้วอู่เราอะ
กบดังเก่าตำรวจมารู้หมดแล้วอู่เราก็ยังดู
เราไม่เปลี่ยนรถสักทีหนึ่งอะ
แต่ตอนนี้มาตามหาพวกเราเป็นไงกัน เป็นนกอะไรอะมันโอ้บอกเรื่องว่าเงินมันหาง่ายที่ไหนล่ะ
อุ้ยคอนโดโคตรสวย
หายากไกลไป ฮัลโหล เออว่าไง
ไอ้เหี้ย
เจอหรือยัง
ดูดบุหรี่อ้าวไอ้สัตว์กดผิดไอ้ที่กูกดปืนกูไปกด
อ่าไล่ไล่ไล่
ไอ้ที่กูกดดูดบุหรี่กดปืนกูคิดว่ากูมีปืน
ของลือมันเป็นปืนชนิดพิเศษนะ
อยู่กันสองคนแล้วนะ ไม่มีใครเห็นละ
ถือว่าขอเถอะมันไม่ใช่เวลา ทำไม จะเป็นจะตายกันอยู่แล้ว เออ อันนี้เป็นปืนที่เรียกได้ว่า evolution ไปอีกข้างหนึ่งนะ ดังนั้นหรือต้องห้ามโดนยึดด้วยประการทั้งปวงทิ้งได้ทิ้ง ห้ามหลงมา
แล้วกระสุนดูกระสุนดูยังไงอ่ะ
กระสุนก็ดูสิหรือใส่กระสุนก่อนสิใส่กระสุนก่อนให้ครบสิ ปืนนี่โคตรแรงเลยนะดังนั้นห้ามให้เต็มเลยนะแพงมากเลยนะ
ต้องใส่เยอะขนาดไหนต้องใส่เยอะขนาดไหน
ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยอย่าเก็บไว้ในไอ้นี่เลย
ไอ้พวกลาตินมันยังห้าวอยู่เหรอเนี่ย
ตอนแรกเป็นพวกบาลักนี่เป็นพวกลาติงนะโอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันมันทำไมต้อง เว้ยน้ำมันหมกไวมากเลย
แล้วแล้วไอ้พวกไอ้นั่นอ่ะไอ้บิ๊กบ l เดอร์อ่ะ
ไอ้บาลากันเหรอ
เออ
ก็ตอนแรกโอก็บอกแล้วไงว่าตอนแรกมันเยอะตอนนี้มันไปไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้มันไม่ค่อยอยู่เลยใช่ปะ
หายหัวไปไหนตั้งแต่ไอ้ ตั้งแต่ซามูเอลมันจากไปอ่ะ มันก็ระวังตัวกันมากขึ้น ที่มันยิ่งใหญ่กลายเป็นไอ้พวกลาตินกันดิ
แล้วตอนนี้เราอ่ะเรายิ่งใหญ่ปะ
ตอนนี้เราก็มีอยู่หกคนนะ
เท่าเดิม แล้วเจสซี่อ่ะ
มามาเป็นเป็นหกคนที่อยู่ตลอดอ่ะ
แล้วเจสซี่อ่ะ
เป็นเป็นห้าคนที่อยู่ตลอด เคซี่ก็อยู่เมื่อวานก็มาแต่วันนี้ไม่ไม่น่าจะอยู่